สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้มาแนะนำไฟกันอีกอันหนึ่งนะครับ จากแบรนด์ Ulanzi เช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็มาในรุ่นใหญ่ของเขานะครับ เป็นรหัส วี แอล หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อาร์ จี บี Ice Light ก็มันจะเหมือนกับตัว iLight ที่ผมเคยแนะนำไปก่อนตัวนี้นะครับ แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันให้แสงแบบเดียวกันแหละ แต่มันยาวนะครับ ก็จับถือง่ายกว่านะครับ น้ำหนักมากกว่าแบตเยอะกว่าสว่างกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับ กล่องก็จะดูเป็นแบบ layout เดียวกันแหละ เป็นสีดำๆนะครับ โทษทีนะครับ เฟรมไม่พอ ก็เขียนแบรนด์อยู่ตรงนี้นะครับ Ulanzi นะฮะ แล้วก็รหัสรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ วี แอล หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อาร์ จี บี Ice Light นะครับ กล่องก็เป็นแบบนี้นะครับ Vlog Now with Ulanzi นะครับ โอเค ข้างๆก็สเปคคล้ายๆกันนะครับ ยี่สิบ Kind of Light Effect นะครับ ก็มีเอฟเฟกต์แสงอ่ะอยู่ ยี่สิบ แบบนะครับ แบตเตอรี่ในตัว สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ปรับแสงช่วงแสงขาวเนี่ยได้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย เคลวินนะครับ ถึง เก้าพัน เคลวิน ด้านหลังก็ปกตินะครับ ก็มีส่วนที่เอาไว้ติดต่อเป็นรายละเอียดของบริษัทเขานะ แล้วก็จะมีสเปคอยู่ตรงนี้เรามาดูกันก่อนเลยก็ได้นะครับ ก็รหัสรุ่นนะครับ วี แอล หนึ่งร้อยสิบ นะครับ กำลังไฟตัวนี้จะเป็น เจ็ดจุดห้า วัตต์นะครับ ตัวเล็กเป็น หก วัตต์นะครับ อ่า Charging Interface นะครับ เป็น Type C นะครับ ใช้กำลังไฟในการชาร์จสูงสุดที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับ คือต่ำกว่านี้ก็ได้ แต่ว่ารับสูงสุดที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับ อายุของหลอดคือ สองหมื่น ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เป็นขนาดนะครับ ก็ สองร้อยสามสิบสี่ คูณ สามสิบเก้า คูณ สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็ยาวประมาณ ยี่สิบสามจุดสี่ เซนนะครับ สำหรับด้านความยาวนะฮะ ช่วงแสงที่ปรับได้นะครับ ในช่วงแสงขาวคือ สองพันห้าร้อย เคลวิน ถึง เก้าพัน องศาเคลวินนะฮะ อ่า แบตเตอรี่ สองพันหกร้อย นะครับ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ Color Effect เป็น อาร์ จี บี Effect นะครับ Brightness Range นะครับ ก็คือปรับความสว่างได้ละเอียดนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ถึง ร้อย เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือจำนวนไฟนะครับ ที่มีหลอดอยู่ข้างในนะครับ ยี่สิบสอง หลอด อาร์ จี บี สี่สิบสี่ แสงเหลืองนะครับ สี่สิบสี่ แสงขาว น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบเก้า กรัม หรือประมาณ สอง ขีดนั่น สองขีดนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว วี แอล หนึ่งร้อยสิบ ผมเอากล่องไว้ก่อนนะครับ แกะกล่องมาก็จะได้อุปกรณ์ตามนี้นะฮะ มีไฟ มีคู่มือหนึ่งอัน สายชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี หนึ่งเส้น ตัวนี้ต้องบอกว่าพอหยิบออกมาเนี่ย มันให้ความรู้สึกไม่เหมือนตัวนี้นะครับ หน้าตามันคล้ายๆกันฮะ เชฟอะไรก็คล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนี้ผมว่ามันวัสดุมันดีกว่านะ อาจจะเพราะมันเป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับ มันจะไม่เหมือนตัวที่แล้วแหละ ก็คือตัวพลาสติกด้านหน้าเนี่ยจะทำเป็นแบบใสๆนะครับ คือเป็นฝ้านะครับ แต่จะมีความเงากว่าตัวนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าให้แสงมาก็คล้ายๆกันแหละ แต่ว่าก็อ่ามันเป็นแบบผิวด้านนอกเนี่ยเขาขัดมาเป็นเงาๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างหลักด้านหลังทั้งหมดที่เราเห็นมีรอยน็อตตรงนี้ที่เป็นสีดำนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับ เพื่อช่วยในการระบายความร้อนนั่นเอง เพราะตัวมันเริ่มใหญ่นะครับ ความร้อนในแผงวงจรมันจะสูง เขาก็เลยเปลี่ยนตรงนี้เป็นอลูมิเนียมละ เพื่อให้มันระบายความร้อนได้ดีนะครับ ด้านหน้าก็ยังเป็นฝ้าๆเหมือนเดิมนะครับ เพื่ออ่าทำให้มุมกระจายแสงกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ลดความแข็งของแสงนั่นเองลดลดเงานะฮะ ในส่วนด้านหลังนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ด้านหัวท้ายจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะมีเกลียวขาตั้งอยู่ด้านเดียว แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีสลักกับมีแหวนนี้นะครับ คือตัวเนี้ย อ่ามันสามารถถอดออกได้แล้วมาต่อกันในกรณีที่เรามีหลาย ๆ อันนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสลักปลดล็อกของมันนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ใช้ถ้าเราใช้อันเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีหลาย ๆ แท่งอย่างเงี้ย สามารถต่อกันเป็นยาวๆไปได้เลยนะครับ เป็น effect light แบบยาว เป็นเหมือนดาบเจไดไปเลยนะครับ ต่อได้ ก็วิธีใช้นะครับ ถ้าเราจะต่อกันนะ เอาตรงนี้ก่อนนะ ก็มันจะมีวงแหวนปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการหมุนมันก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวนะฮะ อ่า แบบนี้นะครับ หมุนตามเข็มนะครับ หมุนตามเข็ม หมุนไปทางตามเข็มนะครับ แล้วก็ดึงวงแหวนนี้ออกมา เห็นไหมครับ มันจะเป็นหัวสลักแบบเนี้ย ก็สามารถเอามาเสียบต่อเข้ากับอีกด้านหนึ่งได้เลยของถ้าเรามีหลาย ๆ อันนะฮะ มาเสียบได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คงใช้กันอันเดียวแหละนะครับ เขาก็เลยให้วงแหวน อ่า ป้องกันตัวล็อกเสียหายมา แบบนี้ อ่าเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ โอเค แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมีรายละเอียดบอกอยู่ตรงนี้นะครับ Ulanzi วี แอล หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อ่า ปรับ Color Temp ได้เท่านี้นะครับ แบตเตอรี่ สองพันหกร้อย อะไรอย่างนี้ก็ว่านไปก็รายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นรูปแบตเตอรี่คือบอกว่าชาร์จตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสเกลบอกค่าสีนะครับ มาตรฐานเหมือนกับรุ่นอื่นๆแหละ บอกว่า อ่า ปรับสีช่วงองศาไหนนะครับ ค่าที่เขาบอกก็จะเป็นสีตามนั้นนะครับ แล้วก็มีปุ่ม control สี่ปุ่ม ตรงนี้เป็นช่องชาร์จนะครับ อันนี้เป็นสลักที่ผมบอกว่าไว้ใช้ล็อกเวลาต่อกันหลายๆอัน นะครับ ที่เราเห็นเป็นยางตรงนี้ก็คือมันเหมือนกับเป็นแบบไว้วางเวลาวางอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้มันไม่เลื่อนนะฮะ แล้วก็ปรับองศาได้แบบนี้ นะครับ คือยางมันจะเป็นแบบเป็นสามมุมตรงนี้นะครับ แบบนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ก็คือเวลาเราวางเราสามารถวางอย่างนี้ก็ได้วางอย่างนี้ก็ได้วางอย่างนี้ก็ได้ คือมันจะไม่กลิ้งไป วางเถอะ ถ้าเกิดว่าได้กลมๆเวลาวางมันจะกลิ้งมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็มีเหลี่ยมให้เราวาง นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ขาตั้งอย่างเดียว คือไว้เป็นแบบ คือไอ้ไฟแท่งๆเนี่ยผมเท่าที่ผมลองมานะครับ ผมว่ามันเหมาะกับการเป็นไฟ fill มากเลยนะครับ คือใช้เติมเฉดต่างๆในสีรูปนะครับ รวมถึงอาจจะให้ใครช่วยถือเพื่อส่องสว่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันถือง่ายดี แล้วก็ด้วยความที่มันแบบมันเป็นทรงแท่งๆอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราจะวางเพื่อสร้างไฟเสริมแบบนี้นะครับ มันวางง่ายนะฮะ มันไม่ต้องแบบ แบบหาขาตั้งมาวางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะใช้งานดูยุ่งยากกว่า แต่มันไม่เหมาะเป็นไฟหลักนะครับ ไฟหลักควรจะยังเป็นไฟสี่เหลี่ยมอยู่ดี นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นไฟเสริมอะไรที่ดีมากเลยอะ คือมันเป็นแท่งๆอย่างเงี้ยนะครับ วางง่าย อ่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ วิธีการใช้งานในส่วนของเมนูของตรงเนี้ย มันก็จะเหมือนรุ่นก่อนๆที่ผ่านมาทุกรุ่นแหละ ไม่ว่าจะเป็น วี แอล หนึ่งร้อยยี่สิบ วี แอล สี่สิบเก้า อาร์ จี บี หรืออะไรก็ตามนะครับ หรือตัว iLight เองเนี่ยเมนูเหมือนกันเปียบเลยนะครับ ปรับแบบเดียวกันนะครับ ก็เริ่มกันเลยตรงนี้มีด้วยกันสี่ปุ่มทั้งหมดนะครับ ปุ่มนี้ จะเป็นปุ่มบวกลบนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเลือกลูกศรนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม power รวมถึงเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดด้วยนะครับ จะเปิดก็คือกดปุ่ม power ค้างไว้ นะครับ มันจะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้อยู่ในโหมดแสงขาวนะครับ ซี ซี ที ก็เหมือนเคยนะครับ ซ้ายบนบอกโหมดนะครับ ขวาบนบอกปริมาณแบตเตอรี่นะครับ เป็นรูปแบตเตอรี่ แล้วก็ แถวบนนะครับ อันเนี้ยในโหมด ซี ซี ที แถวบนจะบอกค่าองศาเคลวินที่ปรับไว้ แถวล่างก็จะบอก ค่าความสว่างที่เราปรับไว้ เราอยากจะปรับอะไรนะครับ ก็ให้เรากดปุ่มที่มันเป็นลูกศรขึ้นลงเนี่ยนะครับ ลูกศรมันจะเดินขึ้นเดินลงเห็นไหมอย่างนี้นะ ก็คือถ้าเราจะปรับค่าสีนะครับ color temp นะ ก็ให้กดมาให้ลูกศรอยู่แถวบน แล้วเราก็เร่งลดตามใจชอบเลย แต่ผมจะปรับให้มันเหลืองๆนะ ก็กดหรี่มันลงมานะครับ เห็นไหมครับว่าแสงมันจะเหลืองไปเรื่อยๆนะครับ ดูหญ้าด้านหลังเนี่ยเห็นไหมดูที่กระดาษก็ได้ อันนี้คือต่ำสุดนะครับ สองพันห้าร้อย องศาเคลวิน ทีนี้จะให้มันเป็นสีขาวนะ ก็กดค้างไว้เห็นไหมครับ มันจะขาวไปเรื่อยๆ โดยที่ค่าความสว่างเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้เปลี่ยนค่าความสว่าง มันเปลี่ยนแค่สีนะครับ แล้วถ้าเราต้องการปรับค่าความสว่าง ก็ให้เรากดปุ่มนี้ลงมา ให้ลูกศรมาอยู่ที่แถวนี้นะครับ กดบวกคราวนี้มันก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆ อันนี้โคตรสว่างเลยนะครับ เมื่อกี้ผมเปิดดูแล้วมันมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะอย่างสว่าง เนี่ยโคตรสว่างเลยนี่นะครับ เหมือนหลอดนีออนเลยอะเนี่ย นะฮะ ก็สามารถหรี่ได้นะ ถ้าเปิดเต็มกำลังมันก็จะกินไฟเป็นเรื่องมาตรฐานนะครับ ก็ส่วนใหญ่เราใช้ฟิลนะ เราไม่ได้เปิดแรงมากหรอก อาจจะแบบเป็นไฟเสริมด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย ให้มันมีเอฟเฟกต์หน่อย แบบมีไฮไลท์ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเกิดเงาอะไรอย่างงี้นะครับ ก็วิธีใช้งานก็ประมาณนี้นะฮะ หรี่ได้ ทีนี้ก็มาโหมดต่อไปนะครับ ให้กดปุ่ม power หนึ่งครั้ง ตัวนี้ก็จะเป็นโหมด อาร์ จี บี เห็นไหมฮะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น อาร์ จี บี แล้ว ก็ปรับสีเหมือนเคยนะครับ แถวบนปรับค่าสีนะครับ ก็ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ มันจะเวียนไปเรื่อยๆนะครับ ค่าสีมันก็จะบอกเป็นไกด์เราตามนี้แหละว่าเราจะใช้สีอะไรนะครับ ก็ให้ดูตัวเลขเอาหรือปรับดูก็ได้ ส่วนแถวที่สองก็คือเป็น saturation ของสีนั้นๆนะครับ มันจะไม่ลดค่าความสว่าง แต่มันจะลดค่าความเข้มของสีลงนะครับ โดยที่ไม่เปลี่ยนโทนสี ส่วนอันที่สามที่ค้างอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือค่าความสว่าง เดี๋ยวผมดิมให้มันมืดๆลงก่อนจะได้ดูง่าย นี่นะครับ อันนี้สีเขียวนะ ดูที่มือดูกระดาษก็ได้ นี่ครับ สีมันจะเขียวประมาณนี้นะ ทีนี้ เราจะลองเปลี่ยนสีกันดูก็ อุ้ย โทษนะครับ กดผิด อ่า ผมจะเปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้อยู่สีเขียวนะ จะเร่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ แบบนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย เป็นฟ้า เป็นม่วง จนไปแดงนะครับ อย่างนี้ นี่แดง แล้วก็ส้ม เวียนมาที่สีฟ้า เดี๋ยวมันจะเวียนไปจนมาสีเขียวใหม่ เนี่ย เห็นไหมเขียวละ ก็คือตัวนี้นะครับ ดูตามค่านี้ได้เลยนะครับ สีมันจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะปรับสมมุติว่าผมได้สีเขียวละ แต่ว่ามันเขียวไปฮะ ผมก็กดอันนี้ลงมาทีนึงให้มันอยู่ที่ตัว S อันนี้มันจะมีสามแถวนะครับ ก็สามารถ ลดมันลงได้นะครับ เขียวมันจะจืดไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ กลายเป็นสีขาวแล้ว แต่ว่าเนี่ยนะครับ แต่มันยังอมเขียวๆอยู่นะที่ผมมองเนี่ย แต่ว่ามันเขียวน้อยลง เพราะว่าค่า saturation มันต่ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆเวลาเราปรับแบบเราปรับ ปรับรูปในโปรแกรมนะฮะ มันจะเขียนว่ามันคือหัวข้อเดียวกันคือ saturation นะครับ ก็คือค่าความเข้มของสีนะ ก็เหมือนกันนะครับ พอเราปรับไปเรื่อยๆมันจะซีดลงนะครับ แต่ว่าความสว่างมันยังคงเดิมเห็นไหมครับ ถ้าผมเร่งขึ้นมามันก็จะเขียว นี่นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือแถวที่สองนะครับของ saturation นะ ส่วนที่สามก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นค่าความสว่าง พอเราปรับสองอันนี้ได้แล้ว ได้ค่าสีแล้ว ได้ค่าความเข้มของสีแล้วนะครับ เราก็มาเร่งมืดความสว่างมืด อันนี้มันจะมีผลกับความสว่างแหละ มันจะสว่างไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ อ่า นี่ dim ลงเห็นไหมฮะ จนหมดเลยนะครับ มันสามารถปรับได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยเลย คือถ้าผมปรับไว้ที่ศูนย์แบบนี้มันก็คือเหมือนมันปิดนั่นแหละนะครับ พอเปิดเบอร์หนึ่งก็ติดขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็ปรับได้ละเอียดดี แล้วก็มาถึงโหมดสุดท้ายนะครับ กด power อีกหนึ่งครั้งนะ อันนี้ก็จะเป็นโหมด scene นะครับ ซึ่ง scene ก็จะปรับความสว่างตรงนี้นะครับ scene ก็จะปรับค่าความสว่างมีลูกศรเหมือนกันนะครับ scene เรากดขึ้นกดลงเนี่ย ก็อันล่างเป็นความสว่างนะครับ ลูกศรชี้ที่แถวล่างนะครับ กดตรงนี้ครั้งลูกศรชี้ที่แถวบนจะเป็นการเลือกโหมดนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่โหมดแรกนะ ตรงโหมดนี้ยี่สิบโหมดเหมือนกันนะครับ รถตำรวจรถพยาบาลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ มันเหมือนไฟ fill นะครับ แบบประมาณว่าเราถ่ายวิดีโอแล้วเราแบบอยากให้มันเหมือนกับมีรถตำรวจจอดอยู่ข้างบ้านสมมุตินะครับ เราก็เอาไฟเนี่ยแปะไว้อย่างนี้มันก็จะกระพริบอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนรถตำรวจจอดอยู่อ่าสมมุติเราไม่อยากได้ตำรวจ เราก็เปลี่ยนเป็นรถพยาบาลก็ได้นะฮะ เปลี่ยนเป็นรถดับเพลิงก็ได้ อย่างนี้นะครับ รถดับเพลิงจอดอยู่ เปลี่ยนเป็นฟ้าผ่าก็ได้อ่านี่ฟ้าแลบฟ้าผ่าปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันจะกระพริบเป็นจังหวะนะครับ กระพริบแล้วก็หยุดแล้วก็กระพริบนะครับ เหมือนอารมณ์แบบฟ้าแลบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพลุนะฮะ ก็โหมดเหมือนเดิมนะครับ โหมดเหมือนรุ่นรุ่น iLight หรือว่ารุ่นก่อนๆ Ulanzi เมนูตรงนี้มันเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับผมยืนอยู่ท่ามกลางดงพลุนะครับ ก็มีแสงไฟแบบนี้นะครับ ก็ลองเลือกดูมี ยี่สิบ โหมดนะครับ ใช้งานได้ทุกโหมดนะฮะ ลองปรับให้ใช้กับที่เราจะใช้นะครับ ไปแล้วแต่ความครีเอทีฟของเราเลยนะครับ ในส่วนของไฟ วี แอล หนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้นะครับ ก็เก๋ดีนะ ผมชอบนะ ผมว่าจริงๆอ่ะมันเอาไปใช้งานอย่างอื่นได้ด้วย ไอ้พวกไฟไฟเนี่ยผมชอบนะครับ บางทีผมก็ไม่ได้เอาไปใช้งานแบบเป็นใช้งานถ่ายรูปอย่างเดียวหรอก บางทีก็ไปตั้งบนหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามันเจ๋งดีอย่างอันเนี้ยผมสามารถเอาไปตั้งหัวเตียง อุ้ยเป็นเป็นแม่เหล็กนะฮะติด อันเนี้ยไปตั้งหัวเตียงได้นะครับ พวกเนี้ยไซส์เนี้ยไปวางหัวหัวเตียงนะ แล้วเราก็แบบมันปรับ dim ได้ละเอียดไงฮะ บางทีแบบเราเราซื้อไฟมา ไฟแบบพวกที่เอาไว้ใช้หัวเตียงมันปรับเวลามันต่ำสุดมันเบาไม่ได้มากนะบางทีเราอยากได้ไฟเรื่อยๆเฉยไม่แสบตา ผมว่าอันนี้มาไปวางหัวเตียงก็โอเคนะเนี่ยใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างด้วย แต่ว่าอาจจะผิดวัตถุประสงค์เขานิดนึงนะครับเมื่อเอาไว้ใช้เป็นไฟแบบนี้นะครับทำ light painting ก็ได้นะครับ แบบที่แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่าเวลาเราถ่ายรูปนะครับให้คนถือแล้วก็วาดไปวาดมามันจะเป็น light painting ในเฟรมนะครับ ก็ลองครีเอทีฟกันดูตรงนี้ก็แล้วแต่เทคนิคแล้วก็วิธีการใช้งานของแต่ละท่านเลยนะครับ แต่ว่าเขาก็ผลิตอุปกรณ์มาตอบสนองความต้องการเราแล้วแหละนะครับสำหรับตัว วี แอล หนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้นะครับ ตัว Ice Light หรือว่า Strip Light นั่นเองนะครับ ในส่วนของราคา Ulanzi VL หนึ่งร้อยสิบ นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ คือราคามันสูงกว่ารุ่นถูก รุ่นเล็ก รุ่นสั้นเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับ เข้าใจว่าเกิดจากแบบวัสดุที่มันดีกว่านะครับ แล้วก็ หลอดเยอะกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่มันแบตเตอรี่เยอะกว่าอะไรเยอะกว่าโครงสร้างดีกว่านะครับ ก็แพงกว่าพอสมควรแหละ แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าถ้าเอาไปถ่ายเล่นเนี่ย ผมว่ามันก็อาจจะเกินความจำเป็นแหละ แต่สำหรับท่านที่ใช้งานอุปกรณ์พวกนี้อยู่แล้วก็จะรู้ว่าราคาที่ผมแจ้งไปเนี่ย เมื่อเทียบกับการที่เป็นอุปกรณ์ถ่ายรูปนะครับ มันไม่ใช่ราคาที่แพงเลย นะครับ เมื่อคิดว่าเราเอาไปใช้ทำงานหาเงินนะนะ ผมว่าราคาพวกนี้มันสมเหตุสมผลมากเลยติดไปทางถูกด้วยซ้ำ นะครับ ก็ลองซื้อหามาใช้กันดูนะครับ เพิ่มเติมเอฟเฟกต์ในงานของเรานะครับ งานเราจะได้มีสีสันมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้พอราคาถูกเราก็ซื้อเยอะๆได้ เพราะว่าถ้าใช้งานจริงๆอ่ะมันไม่ได้ซื้ออันเดียวหรอกนะครับ มันซื้อเยอะ ฮะเมื่อวางมุมนู้นมุมนี้มุมนั้นเวลาถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพนิ่งนะฮะมันใช้เยอะ นะครับ พวกนี้ก็ทำให้ราคามันประหยัดลงนะครับ ก็ save ต้นทุนไปได้พอสมควรเลยทีเดียวสำหรับ Ulanzi VL หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ ในส่วนของช่องทางออนไลน์ก็จะมี Shopee นะครับ เดี๋ยวจะมีหมวดใหม่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นอุปกรณ์พวกนี้อย่างเดียวแหละเกี่ยวกับการถ่ายรูปนะครับ ก็ผมกำลังทยอยลงอยู่นะครับ ก็ลองกดดูลิงก์ Shopee ใน description ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ